ไม่ได้เอามา
มึงดิสเอามามึงมึงเข้ามาแล้วมึงเอาดิสเออมึงเข้ามานี่แล้วมึงเอาดิสบอมมาให้กู
เออตัวตัวตัว
ด่านฟ้าสุดแล้วปะ
ทำไมกูเกิดไก่ชาวบ้านชาวช่องเขาวะ
แต่แบงค์เกิดนู่นอะ
กูอยากได้หัวเก้าหก
ไอ้กูดิสไหนอะมาครบดิ
เฮ้ยใครเกิดใครเกิดหลังตึกไอ้แบงค์จะวิ่งไปทางตึก วิ่งอ้อมตำรวจมา
ไม่แบงค์เล่นเซตไลท์ไก่กุ๊กก็
เราไปเอาแดงพวกเวนดงเวนแดงกดไหม
อย่าอย่าแหลก
เนี่ยโดนผมเฮ้ย
อะไรแล้วมึงเล่นเซตไรอะ
เด็กก็ว่าต้องพี่
แล้วมึงเข้าไปทำไมอะ
กูก็บอกว่าอย่าไปกันโอ้ยแบงค์
ไปรับไหมเนี่ย
เอ้า
รอพี่
แบงค์โดนเหรอ
ไม่
มันตามไหมแบงค์
มาตามมาตามมาตามเอาเลยเลย
แล้วไปแบงค์ไม่ฟัง
โดดแล้วน่ะมันโดดแล้วน่ะ
สิบหาแล้ว
เอามาเอามาเอามาเลย
ไม่เสียไม่เสียแบงค์จุกอยู่
แบงค์จุกได้น้องพี่พี่มั่นใจในตัวน้อง
ผมหลังผมหลังมันโดดหมดแล้ว
ผมมาผมมาบีบเข้ามาบีบเข้ามา
โอบไหม
โอบโอบแบงค์พี่มั่นใจ
นะ
แบงค์ฮึบนิดหน่อยนิดหน่อยแบงค์ฮึบนิดนึง
พร้อมกันนะพร้อมกันนะ
เฮ้ยเยอะนะเยอะนะเยอะนะ
พี่พี่นี่พี่นี่ตัวหลังพี่นี่
แบงค์ฮึบนิดนึงน้อง
เอาเลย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 พี่นี่พี่นี่ไปพี่นี่วิ่งผมพี่นี่อย่าเพิ่ง
ดึงเชิงไว้ก่อนดึงเชิงไว้ก่อน
ดึงเชิงอยู่ดึงเชิงอยู่
ดันถอยมาดันไอ้ถอยมาเราเดินไป
พี่นี่ถอย
มันไล่ผมนะมันไล่ผมนะ
เฮ้ยไอ้ฟุกไอ้ไอ้ฟุกอะไอ้ฟุกไอ้รับไอ้ฟุกดิรับไอ้ฟุกดิ
ว้าแตก
อะไร
อ๋อ
เอาดิเอาดิตัวเดียวดำดำหลุดตัวเดียว
ดำหลุดดำหลุดตัวเดียวนู่นน่ะตรงหน้าเฮ้ยเห็นมั้ยน่ะ
เห็นแล้วเห็นแล้วเพื่อนจะโดนอ่ะ
จะตายดำจะตาย
หัวหมู
เฮ้ยพี่ตายว่ะโว้ย
แตกหนึ่งแตกหนึ่งแตกหนึ่ง
ตายแตก
เก็บเก็บเก็บ
แตก
ตายว่ะเฮ้ย
เอาพี่เคนมาตอนไหนอ่ะ
มืดมืดแตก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 
กูได้กูได้กูได้
หลังหลัง
เก็บปืนได้ก่อนเก็บปืนได้
อันนี้กี่ดิ
แค่นี้กี่ตาย
คันนี้กี่มืด
ยิงไกลตาย
แตก
ตายตาย
ตาย
แตก
ตายหมด
อีกตัวนึง
อีกตัวนึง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 
อีกตัวนึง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 
ดำดำ
สวย
หมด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 
เก็บก้อนเก็บก้อน
พี่กูค้าง
เล่นกับมันเราต้องเล่นข้างหน้าเลยนะเว้ยไม่งั้นไม่งั้นมันอันนี้
ใช่เหรอ
กูจะตก
ที่เพื่อนยัง
ตีหมดแล้วไอ้บูเลขอะไร
มันขึ้นมาแล้ว
ไหนอย่าประมาทนะเว้ย
รับตีรับตี
อ๋อเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
แต่ถ้าจะตาย
ใจเย็นไอ้โถมเลยโถมเลยโถมเลยก่อนที่มันจะลงโถมเลย
กูพกครับไปเยี่ยพกร้าน
เอ้า
ตายเนี่ย
แตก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 
ตายตาย
พี่ข้างนอกพี่ข้างนอกนี่เก็บดำผม
เก็บก่อนเก็บก่อนเก็บก่อนของก่อนใครมาว่างเก็บของ
ได้ดำกูได้ดำ
ช่วยเพื่อนดิช่วยเพื่อนดิ
เก็บไปคนนึงเก็บไปคนนึง
วิ่งวิ่งวิ่ง
เก็บอยู่
ไล่ให้
เก็บให้กูเก็บให้ไล่เลย
ไล่ไล่ไล่มาไล่มาไล่มาระวังระวังระวังโดนสวน
อยู่หน้าอยู่หน้าสองตัวอยู่หน้าสองตัวอาร์ตมันนั่งหัวอยู่
มืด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 
ไม่ตาย
ระวังโดนสวน
ไม่เก่งเลยเหี้ยบอก มันต้อง มันต้องยิงอัดตัวป่ะ พันเนี่ยพันสองเดลล่าพันไปสองเดลล่า
You're hiding out there, waiting between the trees is fine. When, when all that is said and done will die. You know it's falling on yourself, will make you crash and burn. It's always falling on yourself, yourself.
เอามาฝั่งนี้ดิมามาฝั่ง
มันอยู่สีอะไรวะสีน้ำเงิน
เงินเหรอ
บุ๊กไอ้บุ๊กไอ้บุ๊กบุ๊กเรายิงอัดประตู
mới sinh mới sinh
บุ๊กเรายิงมาอัดประตู
เฮ้ยมึงบอกจุดนี้มันอยู่ไหนคนที่โดดร่มอ่ะ
ไอ้ขโมยขโมยขโมย
บนไหนอ่ะเฮ้ยมึงบอกเวียดนามเบาๆดิเหี้ย
บนน้ำเงินข้างบน
เฮ้ยบอมจะตายปะน่ะ
ตายใครตายวะยังยังยัง
สองสองตู้
ตัวนะตัวนะไอ้ไอ้ไอ้อยู่ฟังอยู่ฟัง
เฮ้ยฟังกูขึ้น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 ฟ้าขึ้นฟ้าฟังกูใครที่อยู่ข้างล่างขึ้นฟ้ามา
ตายบอมตายบอมตายบอมตาย
ขึ้นฟ้ามาขึ้นฟ้ามาขึ้นฟ้ามา
บุ๊กยัดยัดยัดตรงกล่องบุ๊กบุ๊กยัดตรงกล่องยัดมายัดมา
ขึ้นฟ้าขึ้นฟ้า
ขึ้นฟ้ามาเร็วมาเร็วมาเร็วขึ้นไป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 
แสนมีแสนอยู่ข้างบนตัวนึงข้างล่างละข้างล่างละอยู่ข้างล่าง
เอ้ยเป็นตัวแหวง
ไอ้เดี๋ยวพี่โดดร่มให้
อุ้ยแหลก
โอ้แหลกว่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยมันจะเข้าโซนจะเข้าโซนแสนแสนแสน
อยู่พี่
เต้นเต้น
ไอ้พี่โดดร่มอยู่
ไปเลยพี่โดดไปเลยโดดไปเลย
การการการน้อยการน้อยไอ้การน้อยก่อน
ฝั่งกูฝั่งกูเต็มเลยฝั่งกูสามตัว
ฝั่งไอ้นี่ฝั่งไอ้นี่
โดดโดดไปข้างๆแล้วฝั่งกู
ฝั่งไอ้นี่ฝั่งไอ้นี่อยู่ไหนวะ
อันนี้ไหนวะ
ไอ้พี่โดดร่ม
โดดไปเลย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 
โดดเลยมันโดด
เฮ้ยนั่นไงฝั่งฟ้าฝั่งฟ้าฝั่งฟ้าจะเข้าโซนใช่ปะเฮ้ยฝั่งกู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 
ไป
ฝั่งกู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 กูตั้งรถไม่ติดกูตั้งรถไม่ติด
เอ้ย
โดดโดดโดดมาแล้วโดด
ตั้งรถไม่ติดกูตั้งกูตายกูตาย
กำลังเข้ากำลัง
ตาย
สวย
ไอ้ตรงไหนไอ้ตรงไหนไอ้มีตัวโดดลงไป
ตั้งโล่ตั้งโล่ตั้งโล่ไม่ตาย
sao nói bạn sao nói bạn
อีกตัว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 
บุ๊กบุ๊กยิงมาดี
ไม่ตาย
ตีตีพี่มาตีพี่มา